คุณผู้ชมครับในฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ของสโมสรเมืองทองที่เปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมพบกับทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบห้า กว่าๆนะฮะสกอร์เมืองทองตามหลังผู้มาเยือนอย่างสิงห์เชียงรายอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแต่ขณะนั้นเองโค้ชจีโน่ก็ส่งนักเตะดาวรุ่งของสโมสรเมืองทองในวัย สิบเก้า ปีอย่างฮามัน ศิรดนัยโพสีมิดฟิลด์แดนกลางนี่ลงสนามในขณะที่ทีมเมืองทองกำลังตามหลังอยู่นั่นเองนะฮะแม่ก็ถือว่าเป็นการเด็ดเดี่ยวของโค้ชจีโน่พอสมควรนะครับเพราะนี่คือการลงสนามชุดใหญ่ของฮามันเป็นครั้งแรกรวมไปถึงเวที ThaiLeague เป็นครั้งแรกด้วยนะฮะก่อนหน้านี้หนุ่มน้อยวัย สิบเก้า คนนี้นะครับลงเล่นแต่ ThaiLeague สาม เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตั้งแต่ก่อนจะจบเลกแรกเนี่ยฮามันนะครับมาฝึกซ้อมกับทีมเมืองทองอยู่ช่วงใหญ่ๆนะครับแล้วก็โชว์ผลงานในช่วงของการฝึกซ้อมได้ดีชนะใจโค้ชจีโน่และโค้ชจีโน่เองก็มีความเชื่อมั่นในตัวเด็กดาวรุ่งคนนี้นะฮะเลยจับฮามันลงสนามครับ ที่สำคัญเมื่อเจ้าตัวถูกจับลงสนามไปแล้วก็ไม่ได้มีอาการตื่นเต้นหรือตกใจกับการลงสนามที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมในสกอร์ที่ตามหลังแต่อย่างใดเลยล่ะครับพยายามที่จะเคลื่อนที่แล้วก็ move จ่ายบอลให้ balance เพื่อให้พี่ๆเติมเกมรุกได้อย่างถนัดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับจนท้ายที่สุดเมืองทองพลิกนรกนะฮะกลับมาชนะทีมสิงห์เชียงรายในในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งหลังเกมแอดก็ได้มีโอกาสถามโค้ชจีโน่นะครับว่าเพราะอะไรนะฮะถึงกล้าส่งเด็ก สิบเก้า ปีลงสนามเป็นเกมแรกและที่สำคัญคือเมืองทองสกอร์ตามหลังสิงห์เชียงรายอยู่ด้วยนั่นเองล่ะครับ
He say uh, what you see from Aman, you know, the quality you see, because when he come inside, we still one zero, you know.
Yes, I believe him. I see in the training, I see he have very, very good ball control, uh, and uh, he's not nervous, and uh, he have very good first touch. And normally he need time. Uh, he need time to improve. But when you change the rules to go next season to seven foreigner, then it's for young player very hard to play, very hard. And you destroyed uh, the national team, the player of Thailand.
เขาเขาคิดว่าแบบเขาอยู่กับอ่ามาอยู่ในสนามซ้อมอ่ะก็เขาเห็นนะวิธีการเล่นของเขาวินความจับบอลของเขาก็ดูแบบก็แบบเป็นเด็กที่ใช้ได้เขาไว้ใจด้วยนี่แหละที่เขากล้าใช้วันนี้แล้วก็คิดดูดิถ้าปีหน้าอามันได้ถ้าเป็นปีหน้านะอามันได้มีโอกาสลงไหมแต่แม้อนาคตของเด็กนี้ได้ได้ได้เสียเออก็ก็คงต้องพยายามคิดแบบนี้บ้าง
นี่คือนโยบายของสโมสรเมืองทองนะครับที่จะผลักดันเด็กในสังกัดใน Academy ขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรในอนาคตจะเห็นได้ว่าในการฝึกซ้อมแต่ละครั้งช่วงหลังๆเนี่ยจะมีนักเตะดาวรุ่งใน Academy ของสโมสรเมืองทองหรือจากอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยสลับสับเปลี่ยนวนขึ้นมาทำการฝึกซ้อมกันบ้างนะฮะเพื่อให้สตาฟโค้ชทีมงานได้เห็นแววรวมไปถึงน้องๆแต่ละคนก็จะได้ปรับสปีดบอลปรับแท็กติกต่างๆเข้ากับทีมชุดใหญ่เมื่อถึงเวลาลงสนามจริงๆก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วก็สามารถเล่นได้อย่างเนียนตาอย่างกับเจ้าฮามันศิรดนัยโพสีนี่แหละครับเป็นช้อยเป็นอนาคตให้กับทีมเมืองทองในซีซั่นหน้าโดยที่อาจจะไม่ต้องควานหาผู้เล่นแดนกลางจากที่อื่นเลยนะฮะเพราะว่าผลผลิต Academy และอัสสัมชัญธนบุรีจะตอบโจทย์ตรงจุดนี้ได้เป็นอย่างดีแหละครับ